สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 มิถุนายน 2566การนี้ในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรภายในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8:30 น. ถึง 12:30 น. และที่พระราชวังบางปะอิน วังไกลกังวล พระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ พระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น.